สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรล่างสองสูตรนะครับ เทียบชนกันนะครับ ชนก็มาไม่ชนก็มา เอามาฝากท่านผู้ชมก่อนวันหวยออกนะครับ 2 วัน ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆ นะครับ ก็มาดูสูตรนะครับ ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ปัดทิ้งไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ จะดูเพื่อการบันเทิงหรือดูเพื่อเป็นแนวทางได้ทั้งนั้นนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับล่างสองสูตรนี้นะครับ จะชนหรือไม่ชน เรามาติดตามคำนวณดูกันเลยนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ วิธีคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันสองครั้ง แล้วก็บวก 2 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก 7 นะครับ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ ใช้หลัก 10 ล่างนะครับ 1 ครั้ง บวกหลัก 6 หมุนครั้งที่ 1 นะครับ 5 ครั้ง บวกหลัก 10 หมุนครั้งที่ 1 1 ครั้ง แล้วก็บวก 2 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มาบวก 2 นะครับ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ลองไปคิดดูคำนวณดูนะครับ เรามาคำนวณกันเลยนะครับ 6 1 ได้ 6 6 1 ได้ 6 9 2 18 ก็ได้ 8 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 8 เป็น 20 20 บวก 2 ก็เป็น 22 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2 บวก 7 ก็ได้ 9 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 6 1 ได้ 6 6 5 30 ก็ได้ 0 2 1 ก็ได้ 2 6 บวก 2 ก็เป็น 8 8 บวก 2 ก็เป็น 10 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0 0 บวก 2 ก็ได้ 2 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 2 ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 2 1 นะครับ 2 1 2 ตัวนี้ก็มาที่หลัก 10 นะครับ 2 สูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าลุงเนียงเผลอพูด เป็นบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บางครั้งพูดไปแล้ว ก็งงตัวเองนะครับ 2 สูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับให้ท่านผู้ชมจำเอาไว้นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ สูตรที่1นะครับ 0 1 ได้ 0 9 1 ได้ 9 7 2 14 ก็ได้ 4 นะครับ 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 2 ก็เป็น 15 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 5 บวก 7 ก็เป็น 12 ก็ได้ 2 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ 2 1 ได้ 2 2 5 เป็น 10 ก็ได้ 0 9 1 ก็ได้ 9 นะครับ 2 บวก 9 เป็น 11 11 บวก 2 ก็เป็น 13 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 3 บวก 2 ก็ได้ 5 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 5 1 นะครับ 5 ตัวนี้ก็มาเข้าที่หลัก 10 นะครับ มาดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา 7 1 ได้ 7 3 1 ได้ 3 0 2 ได้ 0 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2 บวก 7 ก็ได้ 9 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ 5 1 ได้ 5 4 5 20 ก็ได้ 0 4 1 ได้ 4 5 บวก 4 ก็เป็น 9 9 บวก 2 ก็เป็น 11 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 1 บวก 2 ก็ได้ 3 นะครับ 2 สูตร ดูแล้วไม่มีตัวชนนะครับ ไม่มีตัวชนทำยังไงก็จับคู่กันไปเลย เอาสูตรที่ 1 มาจับคู่กับสูตรที่ 2 นะครับ ก็จะได้ 2 1 2 3 9 1 9 3 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 2 3 นะครับ 2 3 สูตรที่ 1 เข้าที่เลข 2 สูตรที่ 2 เข้าที่เลข 3 นะครับ งวดต่อมานะครับ 8 สูตรที่ 1 8 1 เป็น 8 0 1 ได้ 0 7 2 14 ก็ได้ 4 8 บวก 4 ก็เป็น 12 12 บวก 2 ก็เป็น12 บวก 2 ก็เป็น 14 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 4 บวก 7 ก็เป็น 11 ก็ได้ 1 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 2 1 ได้ 2 9 5 45 ก็ได้ 5 6 1 ก็ได้ 6 2 บวก 5 ก็เป็น 7 7 บวก 6 ก็เป็น 13 13 บวก 2 ก็เป็น 15 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 5 บวก 2 ก็ได้ 7 นะครับ ทั้ง 2 สูตรดูแล้วไม่มีตัวชนนะครับ เมื่อไม่มีตัวชนทำยังไงนะครับ เมื่อไม่มีตัวชนก็จับคู่กันเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็เอาสูตรที่ 1 มาจับคู่กับสูตรที่ 2 นะครับ ก็จะได้ 4 5 5 4 4 7 7 4 1 5 5 1 1 7 7 1 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 5 1 นะครับ สูตรที่ 1 เข้าที่เลข 1 นะครับ สูตรที่ 2 ก็เข้าที่เลข 5 เห็นไหมครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา5 1ได้5 5 1ได้5 8 2 16ก็ได้6 5บวก5เป็น10 10บวก6ก็เป็น16 16บวก2ก็เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก7ก็เป็น15ก็ได้5นะครับ ต่อมาสูตรที่2 5 1ได้5 2 5เป็น10ก็ได้0 8 1ก็ได้8นะครับ5บวก8เป็น13 13บวก2ก็เป็น15นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5บวก2ก็ได้7ต่อมานะครับดูทั้ง2สูตรมีตัวชนกันหรือไม่นะครับ ก็ดูแล้วมีชนกันที่ เลข5นะครับ ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ50นะครับ50 5ตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ8 1ได้8นะครับ4 1ได้4 7 2 14ก็ได้4นะครับ8บวก4เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก2ก็เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก7ก็เป็น15ก็ได้5นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ5 1ก็ได้5 2 5เป็น10ก็ได้0 6 1ก็ได้6นะครับ5บวก6เป็น11 11บวก2ก็เป็น13ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก2ก็ได้5นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ5 4นะครับ5ตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลัก10อีกนะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่16เดือนมีนา68นะครับ สูตรที่1นะครับ8 1ได้8 1 1ก็ได้1 8 2 16ก็ได้6นะครับ8บวก1ก็เป็น9 9บวก6เป็น15 15บวก2ก็เป็น17นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก7ก็เป็น14ก็ได้4นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ5 1ได้5 1 5ก็ได้5 3 1ก็ได้3นะครับ5บวก5ก็เป็น10 10บวก3ก็เป็น13 13บวก2ก็เป็น15นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5บวก2ก็ได้7นะครับ เห็นหรือยังครับตัวชนนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลข7นะครับตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลข7ตัวเดียว ก็7ตัวนี้ท่านผู้ชมชอบหรือไม่นะครับ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ใช้ดุลยพินิจของตัวเองนะครับพิจารณาดูนะครับ เอาละครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ7ตัวนี้ ถ้า ท่านผู้ชมได้ติดตามลุงเนียงนะครับก็ ที่สรุปให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ จะมี ตัวนี้ อยู่ด้วยนะครับก็ลองย้อนไปดูนะครับไปดูคลิปของเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือแล้วก็โค้งสุดท้าย สรุปล่างสรุปบนนะครับย้อนไปดูนะครับก็จะรู้ว่า ตัวนี้7ตัวนี้มีส่วนนะครับเพราะฉะนั้น ชอบหรือไม่ชอบก็ พิจารณาเอาเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ